ตัว C ครูจะได้โมเขียนตัว C นะเดี๋ยวครูจะลบนะ มายืนตรงนี้เดี๋ยวจะให้กับหลังหันกับหลังหันนโมห้ามดูนะ อ่ะนโมเขียนตัว C มาเขียนตัว C นะเขียนตรงนี้อ่ะเร็ว เขียนได้ไหมตัว C เขียนเขียนเขียนสองบรรทัดเลยลูกเขียนสองบรรทัดเลย ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนสองบรรทัดเลย เออตัวพิมพ์ใหญ่เขียนสองบรรทัดเลยโอเค เอาโค้งๆหน่อยลูก โอเคโอเค อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ เขียนได้ไหมเขียนได้ไหม C พิมพ์เล็กเอ้ยเป็นอังกฤษเขียนได้พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์ใหญ่ โอ้เก่งมากเลยถูกต้องถูกต้องเล็กมากับหลังนั้นครูจะลบแล้วครูจะลบแล้วอ่ะเขียนเลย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 สุภวัฒน์เร็ว เร็ว เขียน D พิมพ์เล็กเขียนเป็นไหม ไป
เขียน
เอด้วยเนี่ย เอาหางขึ้นเอาหางมันขึ้น โอ้ยเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่ไม่ไม่เขียนใหม่ ไม่ถือไม่ได้กินขนมในบาทเนี่ย ใช่ แล้วน้ำอะไรเลย โอ้ นุ่มนิ่มช่วยจับมือเขียน เอาเปิดให้หน่อยอ่ะคนไหนแข็งแรงมาเปิดน้ำให้ออเกสหน่อยเร็วโอ้ อ่ะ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 แย่งกันช่วยอ๋อ มันง่ายมากใช่ไหม เห็นไหมเป็นผู้ชายช่วยเหลือผู้หญิงออเกส thank you เพื่อนหรือยังขอบใจยังขอบใจเพื่อนหรือยัง ขอบใจยังบอกขอบใจขอบใจเออขอบใจอยู่ไหนล่ะคนขอบใจ เขาขอบใจได้ยินไหมขอบใจ